เมื่อก่อนที่บ้าน เป็นมิเตอร์หมุนแบบข้างบนแต่ว่า เป็นแบบ TOU เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนมิเตอร์ใหม่ตั้งแต่ปลายปี 2562 เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ตัวเลขจะวนนะครับ ตอนนี้เซตเริ่มวน รอบจาก ตรงนี้แสดงวันที่ เวลา อันนี้คือ เลขมิเตอร์ ล่าสุด อันนี้ไม่แน่ใจ ว่าเลขอะไร กับอีกเลขหนึ่งเลขนี้รวมกันเป็นเลขมิเตอร์ล่าสุดเมื่อกี้ แล้วก็ เลขนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขน่าจะเป็นเลขมิเตอร์ครั้งก่อนนี้ เดือนที่แล้ว แล้วก็จะวนลูป แบบนี้ ถ้ามีเวลา และเห็นพนักงานไฟฟ้ามาบันทึก จะลองออกมาขอถ่ายวิดีโอดูว่าเขา จดเลขมิเตอร์ไปอย่างไร